สวัสดีครับทุกคนครับ ในคลิปนี้ผมภูมิใจนำเสนอ สาม เทคนิคการใช้ prompt สั่งให้ AI ตอบแบบตรงใจ เริ่มจากศูนย์สู่มือโปรกันแบบชิลๆทุกคนครับ เริ่มต้นผมขอเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ตรงนี้ทุกคนครับ หลังจากนั้นผมขอลงชื่อเข้าใช้ ขอดำเนินการต่อด้วย Google ครับ และขอใส่อีเมลเข้าไปแบบนี้หลังจากนั้นทุกคนครับขอใส่เป็น password แล้วก็ถัดไปได้เลยครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะโฟกัสกันในคลิปนี้ก็คืออยู่ตรงนี้ทุกคนครับถามอะไรก็ได้ ตรงนี้เขาเรียกว่า prompt จริงไหม prompt ก็คือเป็นการกระตุ้นมันสมองของ AI นั่นหมายถึงถ้าเกิดว่าผมอยากได้มันสมองของ AI มาใช้งานได้อย่างคุ้มค่า สิ่งที่ผมต้องให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือในส่วนของ prompt ทุกคนครับ นั่นก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ไปดูกันซิมีเทคนิคอะไรน่าสนใจทุกคนครับ หนึ่ง เป็นการ prompt ด้วยคำถาม สอง ครับ prompt เพื่อปรึกษาหาโซลูชัน สาม ครับ prompt เพื่อผลลัพธ์เฉพาะเจาะจง ต่อไปเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ผมจะพาทุกคนไปดูหนังตัวอย่างกันเลยครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมเป็นมือใหม่เทคนิคที่หนึ่งทุกคนครับ เราจะ prompt กันด้วยคำถามที่ตรงประเด็นตามนี้เลยครับ นี่คือหนังตัวอย่างทุกคนครับ และเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทุกคนเห็นกันแบบจะจะกันไปเลยตั้งข้อสังเกตครับ อย่างเช่นผมขอคำถามที่หนึ่งผมขอเลือกแล้วเดี๋ยว copy ไปแปะให้ทุกคนเห็นความจริงกันเลยในหน้าเว็บของเขาครับ นี่ครับถามอะไรก็ได้ผมคลิกลงไปแล้ว Ctrl V หลังจากนั้นผมขอคลิกตรงนี้ก็ได้ทุกคนครับ หรือ Enter ก็ได้ หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ ตั้งข้อสังเกตดูผลลัพธ์ครับ ตอนนี้เขาตอบคำถามมาให้เราแล้วครับทุกคนครับ ผมขอเลื่อนให้ทุกคนเห็นความจริงเห็นไหมนี่ครับ AI ของเราทำอะไรได้บ้างตอนนี้เขาอธิบายออกมาให้เราเห็นภาพชัดเจน ค่อยๆตั้งข้อสังเกตครับนี่ฮะ ผมค่อยๆเลื่อนให้ทุกคนเห็นความจริง นี่คือความจริงที่เขาตอบให้เราแบบละเอียดเลยทุกคนดูสิ ค่อยๆตั้งข้อสังเกตเป็น bullet point กันไปแบบนี้ทุกคนครับ ช่วยเขียนโค้ดก็ได้เห็นไหมสร้างสรรค์ภาพก็ได้ เฉพาะเวอร์ชัน plus แสดงว่ามีหลายเวอร์ชันใช่ไหม step ต่อไปถ้าเกิดว่าผมอยากดูว่ามีกี่เวอร์ชันด้วยล่ะ ผมอาจจะใช้คำถามนี้ก็ได้ทุกคนครับ นี่คือคำถามที่สอง ผมเลือกและผมขอ Copy ไปเลยครับ แล้วไปต่อที่หน้าเว็บตรงนั้นต่อเลย ผมจิ้มลงไปที่ถามอะไรก็ได้ Ctrl V แล้ว Enter ก็ได้ครับ ตั้งข้อสังเกตดูคำตอบของเขามาแล้วทุกคนครับ ชัดเจนมากๆครับฟรีครับแผนที่หนึ่งครับตามนั้นเลยครับฟรีครับ ความสามารถทำอะไรได้บ้าง ค่อยๆตั้งข้อสังเกตได้เลยครับ มีข้อจำกัดไหมมีแน่นอนตามนี้เลยทุกคนดูสิ ต่อไปครับผมเลื่อนเห็นแผนที่สองครับ plus นี่คือเสียเงินใช่ไหมอ่าติดเทอร์โบด้วยทุกคนครับ เร็วแรง โอเคไหมตามนั้นเลยทุกคนครับ นี่ครับผมสามารถทำความเข้าใจได้จากแถวๆนี้ได้เลยทุกคนดูสิ สุดๆกันไปเลยครับ แล้วสุดท้ายทุกคนดูสิเขามีการสรุปเปรียบเทียบแบบตารางให้ผมด้วยเลยครับ นี่ผมขอซูมให้ทุกคนเห็นความจริงครับ นี่ครับภาพแรกของมือใหม่เห็นไหมยกตัวอย่างให้เห็นความจริงกันไปเลยครับว่าตอนนี้เทคนิคที่หนึ่งก็คือ prompt ด้วยคำถามแบบตรงประเด็นสามารถเลียนแบบได้เลยครับทุกคนครับ สเต็ปต่อไปตัวอย่างเทคนิคที่ สอง Prompt เพื่อปรึกษาหาโซลูชันครับ เริ่มต้นครับ นี่คือหนังตัวอย่าง ผมให้ข้อมูลเริ่มต้นกับ AI ไปแบบนี้ทุกคนเห็นไหมสมมติว่าผมมีตาราง Excel ข้อมูลของเราคอลัมน์ A เก็บแบบนี้คอลัมน์ B เก็บแบบนี้ และสิ่งที่ผมต้องการปรึกษาเพื่อหาโซลูชันทุกคนครับ อยากทราบว่าแต่ละเพศมียอดซื้อรวมเป็นเท่าไหร่บ้าง ควรใช้สูตรหรือเครื่องมือตัวไหนดีครับ เอาละเพื่อความชัดเจนเดี๋ยวผมขอ Copy ไปแปะบนหน้าเว็บให้ทุกคนเห็นความจริงกันไปเลยครับ ขอเปิดไปที่หน้าเว็บอีกครั้งหนึ่งขอเริ่มต้นชีวิตใหม่แชทใหม่ครับ หลังจากนั้นผม Ctrl V แล้ว Enter รอดูผลลัพธ์ทุกคนครับ แป๊บเดียวมาแล้วครับนี่ครับเขาแนะนำมาแล้วครับ สอง วิธีหลักๆครับที่นิยมกันก็คืออะไรครับ วิธีที่ หนึ่ง ใช้สูตร sum if ครับ เห็นไหมครับตามข้อมูลพื้นฐานที่ผมให้ไปเขาก็เอามาตอบแบบนี้เลย สามารถคัดลอกไปใช้งานทดสอบต่อก็ได้ทุกคนเห็นไหมนี่คือคำอธิบายครับ โอ้โห มีหนังตัวอย่างด้วยทุกคนดูสิชัดเจนมากๆเลยครับเนี่ยผลลัพธ์มาแบบนี้แล้วมี tip and trick ด้วยทุกคนดูสิ นี่คือวิธีที่ หนึ่ง ใช่ไหมต่อไปวิธีที่ สอง ใช้ Pivot Table ขั้นตอนจะจะกันไปเลยครับ step by step ทุกคนครับ นี่คือประเด็นที่น่ารักมากๆทุกคนเห็นไหมแล้วสุดท้ายก็มีบทสรุปให้ด้วยทุกคนครับ สุดๆไปเลยครับ นี่คือผลลัพธ์ที่น่ารักมากๆทุกคน ผมขอกลับไปที่สไลด์ PowerPoint ของผมตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ต่อไปขอเลื่อนลงไปดูในตัวอย่างที่สองสิ สังเกตไหมครับ ผมให้ข้อมูลเริ่มต้นกับเขาไปก่อนเห็นไหมครับ แล้วอยากจะทราบว่าต้องการปรึกษาหารือแบบนั้นต้องการต่อยอดไปที่ไหนดี นี่คือตัวอย่างที่ สอง ทุกคนครับ ต่อไปขอดูตัวอย่างที่ สาม ครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างทุกคนเห็นไหมสมมุติว่าตอนนี้ผมเป็นนักบัญชีที่ยังไม่เก่ง Excel จากเว็บไซต์นี้ทุกคนดูสิ เอาเว็บไซต์มาแปะปั๊บ ให้เขาช่วยแนะนำคอร์สที่เกี่ยวกับ Excel ด้านบัญชีให้ผมหน่อยครับ เอาละผมขอเลือกทั้งหมดและเดี๋ยวขอ Copy ไปแปะบนหน้าเว็บอีกครั้งหนึ่งตรงนั้น ขอคลิกลงไปแล้ว Ctrl V Enter ทุกคนครับ รอชมผลลัพธ์กันได้เลยครับ นี่ผลลัพธ์มาแล้วทุกคนครับเขาแนะนำมาแล้วเห็นไหมสุดๆไปเลยจาก prompt ตรงนี้นี่มาแล้วครับ แบบนี้ได้เลยทุกคนดูสิคอร์ส Excel สำหรับฝ่ายบัญชีการเงินทุกคนครับ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่น่ารักอีกหนึ่งผลลัพธ์ทุกคน สามารถเลียนแบบปรับใช้ได้เลยครับ สเต็ปต่อไปเทคนิคที่ สามสำคัญมากๆทุกคนครับ prompt แบบครอบคลุมจนไปถึงขั้นเฉพาะเจาะจงกันไปเลยครับ นี่คือ pattern ทุกคนครับไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านี่ครับ ถ้าเกิดว่าผมต้องการอะไรใส่เข้าไปเพียงเท่านี้ก็จะคล้ายๆ Search Engine Google ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น AI ทุกคนครับ เราควรจะมีบทบาทเพิ่มเติมเข้ามาด้วยครับ ตั้งข้อสังเกตต่อครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเฉพาะเจาะจงอย่างเช่นผมเป็นใคร สมมุติว่าผมเป็นใครก็ว่ากันไปทุกคนครับ นี่คือสิ่งที่ AI ชอบนะ บทบาทมาก่อนและความต้องการมาทีหลังดีมากๆเลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเท่าที่ผมลองดูนะครับ สลับกันได้ครับ แล้วแต่การใช้คำพูดด้วยครับทุกคนครับต่อไปผมต้องการเงื่อนไขด้วยไหมทุกคนครับ แสดงว่าผมต้องการลงรายละเอียดเพิ่มเติมใช่ไหมเฉพาะที่สำคัญเพื่อคำนวณเรื่องอะไรก็ว่ากันไปเห็นไหมต่อไปเราต้องการลงรายละเอียดเพิ่มเติมอีกไหม plus ไปเลยทุกคนเห็นไหมนี่ครับโทนหรือว่าสไตล์ เป็นทางการ เป็นกันเองเทคนิคที่ใช้งานได้จริงเข้าใจง่ายอะไรก็ว่ากันไปครับแล้วสุดท้ายลงรายละเอียดเข้าไป สุดๆกันไปเลยทุกคนครับ ต้องการผลลัพธ์แบบไหนบ้างล่ะ อยากได้ผลลัพธ์แบบกระชับแบบละเอียด เป็นรายงานสรุปหรือเป็นไฟล์ก็ว่ากันไปเลยครับ นี่คือ pattern ที่มืออาชีพเขาใช้กันทุกคนสามารถลอกเลียนแบบได้เลยครับ หลังจากนั้นการนำไปปรับใช้ทุกคนครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ให้ครบก็ได้ เพียงเท่านี้ก็ได้ครับ หรืออาจจะเพียงเท่านี้ก็ได้ หรืออาจจะเพียงเท่านั้นก็ได้ทุกคนครับ นี่คือตั้งข้อสังเกตว่าหยิบไปใช้งานได้ตามความเหมาะสมของเราแล้วกันโอเคไหมเพราะเราเป็นคน prompt ทุกคนครับ แต่ถ้าอยากได้รายละเอียดเจาะจงเข้าไปลึกๆ เราก็ใส่เข้าไปให้ครบตามนั้นทุกคนครับ นี่คือไอเดียที่น่าสนใจทุกคนครับไปดูความจริงกันต่อสิหลังจากนั้นทุกคนเห็นไหมผมก็จับประเด็นเลยบทบาทเป็นใครใช่ไหมต้องการอะไรเงื่อนไขมีไหมอ่าสไตล์แบบไหนใช่ไหมครับผลลัพธ์เป็นแบบไหนตามนี้เลยครับหรือผมจะปรับเป็นแบบนี้ก็ได้เห็นไหมเรื่องคำพูดเหล่านี้ทุกคนสามารถปรับได้ตามภาษาธรรมชาติของเราได้เลยนะเดี๋ยว AI ก็ตีความได้อยู่แล้วทุกคนครับเรียงตามลำดับตามนี้ก็ได้สลับกันไปก็ได้ไม่จำเป็นต้องใส่ครบทุกอย่างก็ได้อย่างเช่นตัวอย่างนี้ทุกคนเห็นไหมผลลัพธ์แบบไหนนี่ผลลัพธ์ผมเน้นที่ผลลัพธ์เห็นไหมครับตัวอย่างนี้เดี๋ยวผมขอทดสอบตัวอย่างนี้ให้ทุกคนเห็นความจริงกันแบบจะๆในหน้าเว็บของเขาเลยครับผมเลือกและ Copy ขอไปเปิดหน้าเว็บอีกครั้งหนึ่งผมขอตรงนี้เป็นแชทใหม่แล้วกันครับถามอะไรก็ได้วางครับ Ctrl V แล้ว Enter หนึ่ง สอง สาม ตั้งข้อสังเกตดูผลลัพธ์จาก prompt นี้ทุกคนครับนูนไปแล้วครับเดี๋ยวผมขอเลื่อนลงไปให้ทุกคนเห็นความจริงครับนี่ครับง่ายมาก่อนแล้วใช่ไหม sum ทุกคนครับนี่ครับต่อไปครับ average ตามนั้นเลยครับดูสิครับโอ้โหผลลัพธ์มากันแบบอื้อเลยทุกคนดูสิน่ารักสุดๆกันไปเลยครับผมเลื่อนให้ทุกคนเห็นความจริงครับเนี้ย VLOOKUP เข้ามาทุกคนครับดูสิมี tip and trick แนะนำเพิ่มเติมด้วยดูสิครับฟังก์ชันอะไรบ้างค่อยๆไปศึกษาดูก็ได้จริงไหมโอ้โหมากันอีกเยอะเลยครับยังไม่จบทุกคนครับนี่คือขั้นสูงแล้วใช่ไหมซับซ้อนแล้วเนี่ย Index กับ Match เนี่ยนี่ครับตั้งข้อสังเกตดูผลลัพธ์เนี่ย AI จัดให้ผมเต็มที่แล้วครับตอนนี้ครับมาแล้วครับ sum if เติม s ด้วยครับโอ้โหทุกคนครับสุดๆกันไปเลยครับ array formula ก็มาทุกคนครับขั้นสูงจริงๆโอ้โหครับสุดๆไปเลยครับนี่ครับโอ้โหมากันอีกไม่จบเนี่ยแล้วก่อนจบนะครับเขายังมี guideline เราต่อทุกคนดูสิเพียงเท่านี้ทุกคนก็เห็นภาพชัดเจนเห็นไหมครับผมขอกลับไปที่สไลด์ของผมตรงนี้ผมขอเลื่อนให้เห็นตัวอย่างต่อไปทุกคนเห็นไหมตัวอย่างต่อไปผมเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเห็นไหมครับสมมติว่าตอนนี้นี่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 คุณเก่งเรื่องการใช้คำพูดเห็นไหมครับผมใช้บทบาทสมมุติใช่ไหมและนี่ก็คือข้อมูลตั้งต้นของผมครับที่ผมเตรียมไว้และผมอยากให้เขาอะไรครับช่วยปรับข้อความดังกล่าวแบบเป็นกันเองดึงดูดความสนใจแบบสุดๆหรือผมจะปรับไปเพิ่มเติมรายละเอียดแบบนี้ก็ได้ครับผมต้องการนำไปใช้เป็น title สำหรับคลิปวิดีโอนี่ทุกคนดูสิเน้นเล่นคำแล้วก็กระชากใจแบบเต็มพิกัดกระตุ้นให้คลิกทันทีครับเดี๋ยวผมขอ Copy ตรงนี้ครับทุกคนดูครับและผมขอคลิกขวาแบบนี้ก็ได้ขอไปเปิดหน้าเว็บอีกครั้งหนึ่งผมขอแชทใหม่แล้วกันทุกคนครับหลังจากนั้นผมคลิกลงไป Ctrl V แล้ว Enter ตั้งข้อสังเกตดูผลลัพธ์สิเขาปรับ wording ให้ผมได้สุดๆไปเลยไหมไปดูสินี่มาแล้วทุกคนครับตัวอย่างนี้ก็สามารถลอกเลียนแบบกันได้เลยทุกคนดูสิ นี่เห็นไหมครับ prompt ให้เป็นเกมก็เปลี่ยน สาม เทคนิค prompt เปลี่ยนมือใหม่ให้ดูโปรในพริบตา โอ้โหครับ เจ๋งมากๆเลยทุกคนครับ และนั่นก็คือหนังตัวอย่างเทคนิคทั้ง สาม ทุกคนครับ ในส่วนตรงนี้ผมขอสรุปด้วยตัวอย่างง่ายๆ ดังนี้แล้วกันครับ ทุกคนตั้งข้อสังเกตบนหน้าจอได้เลยครับ สมมติว่าอยู่ๆผมก็ prompt ไปเลยว่าช่วยทำสรุปหน่อยได้ไหมแบบนี้น่าจะไม่โอเคใช่ไหมทุกคนครับ สิ่งที่โอเคควรจะต้องระบุอะไรครับ บทบาทว่าเราคือใครคุณคือใครสิ่งใด อย่างเช่นตัวอย่างนี้ทุกคนเห็นภาพความจริงครับ แล้วสุดท้ายตรงนี้ผมทิ้งท้ายไว้แบบนี้แล้วกันทุกคนครับ นี่คือกุญแจเปิดประตูใจของ AI กันไปเลยเนาะผมมั่นใจว่าเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ผมขอส่งทุกคนเพียงเท่านี้เลยแล้วกันครับ เติมเต็มตรงประเด็นต่อยอดได้ชัวร์ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม